คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุมากกว่า 3 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ
世界で一番お姫様、そういう扱い心得て。
น้ำไหลดังจอก ฟ้าผ่าดัง แมว หมาเห่า ดัง กุ๊ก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  ผีร้อง เบ นาฮาซึเนมิกุร้อง เพลง นา ถ้าคุณไม่ว่างอย่าดูคลิปนี้นะคะ ขออภัยจริงๆนะคะ ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมา โอเคค่ะ บ๊ายบาย